ผมไม่อยากจูบกับคุณด้วยครับ โอเคก็วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Horror Kiss นะครับ กับผม WanboysXDkung Channel นะครับ ถามว่าวันนี้มาทำอะไร โอเค ไม่เล่นมุกนั่นแหละไอ้มุกมาถ่ายคลิปให้ดูอ่ะ วันนี้จะมาเล่น Horror Kiss ตามปกตินะครับ แต่ว่าเป็นโหมด normal นะครับเขาจะให้ผมเล่นโหมด easy ไปนะครับ มา คราวนี้มันเป็นโหมด medium นะครับ โอเค มีเวลา 7 วันนะครับ แล้วก็ การได้ยินจะแบบยังไงอ่ะ ช่างเถอะ ประมาณว่าได้ยินแบบปกติ โอ้โห ไม่ได้แบบดีมาก ไม่ได้แย่มากประมาณนี้มั้งที่ผมเข้าใจนะ แล้วก็จะเดินไม่ได้ช้าไม่เร็วนะครับ เดินแบบปกติเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นบ้านแรกเหมือนเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนเป็นโหมด normal นะครับ มา วันนี้ผมก็กะจะเดินแบบดีๆ ไม่ได้มาแอบๆเหมือน EP ที่แล้วนะ เพราะ EP ที่แล้วผมตื่นเต้น แต่ EP นี้ก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะเป็นโหมด normal นะครับ โอเค โอเค ปรับ sensitivity กัน โอเค ประมาณนี้น่าจะได้มั้ง ชิป โอเค ก่อนอื่นเราต้องไป ไม่กลัวเว้ย โอเค อยู่ไหน นี่ ชิปชิป แต่ว่าแกนี่น่ากลัวกว่าเยอะ ชิปชิปมันก็ต้องน่ากลัวกว่าอยู่แล้ว เออ มันวิ่ง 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 เฮ้ยเฮ้ยนึกว่ามันจะวิ่งในโหมด hard มันวิ่งเลย มันวิ่งในโหมดนี้เลย เฮ้ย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 ไวเกิน ไวเกิน เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย ขนลุกเลย เฮ้ย ขนลุกเลยผม โอ้ย เอาละ ไม่มีอาวุธสู้ในเกมนี้ เฮ้ย มันวิ่ง มันวิ่งอ่ะ อุ้ย คุณยาย speed คุณยาย speed อุ้ย ถ้าโหมด hard มันจะวิ่งเร็วแค่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไม่อยากคิดเลยจะโหมด hard มันเป็นไง เฮ้ย อุ้ย เอาละ เอาละ เออ นี่เหรอปกติของมันเนี่ย นี่เหรอปกติของมัน ฮะ ฮะ นี่ปกติเหรอ นี่อันนี้เขาเรียกว่าปกติใช่ไหม เขาเรียกปกติใช่ไหม เออ เอ้ยเขาเรียกปกติใช่ไหม เอ๊ะมันก็ไม่ได้เร็วมากนี่หว่า คือจุกลงจุกลงโอเคไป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  เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว อุ้ยอุ้ยแล้วผมจะไปเปิดเอาไว้นั่นเดี๋ยวไปเปิดลิ้นชักเนี่ย มันวิ่งมา อุ้ย โห แต่ที่ซ่อนมันไม่ได้เยอะมันเกมนี้มันเน้นกว้างนะครับมันไม่ได้เน้นที่ซ่อนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไปไป อย่ามาทำผมเลย เฮ้ยเก้าอี้ ผีหลอกวิญญาณหลอน โอเคอาจารย์โจ้เสียงดังเฮ้ยแล้วผมเฮ้ยผมจะเอาตัวรอดไงไม่ โถ่ เออ เล่นอยู่ตรงนี้แหละอ่ะไม่ต้องไปไหนอ่ะอยู่ตรงนี้ อ่ะอยู่ตรงนี้เออไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนอ่ะอยู่เล่นอยู่นี้สนุกมากสนุกมากไปแล้ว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  ชิบชิบชิบปิดประตู โอเค จึบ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  เปิดมา กุญแจกุญแจ กุญแจยิบยิบยิบไปไปไป ชิบโอเค เฮ้ยมันเปิดเข้ามาแล้วเหรอ มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ชิบ ตึบโอเค ปึ๊บ ไม่รู้แต่ผมเข้าห้องนี้ก่อน โอเค หุย เสียวเสียวตูด โอเคไป มาเสียวชะแลงจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคใช่ โอเคมา ตอนนี้น่ากลัวแค่ไหนเชียวที่จริงเราชะแลงโต้กลับไปเลยจะเป็นไง โอเคในเรื่องของเกมนี้เหมือนประมาณว่าคุณยายอ่ะเขา หลานของยายคนนี้เขาหายไปนะครับแล้วเขาเห็นเราที่เป็นเด็กแล้วเขานึกว่าเราเป็นหลานเขานะครับเขาก็เลยจับตัวเรามานะครับ อันนี้ผมเล่าคร่าวๆนะถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่าแบบเต็มๆนะครับก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมทำในวันบอยเล่าหลอนให้นะครับแต่ก็ต้องทำ Golden Freddy ก่อนนะครับ ซึ่งประวัติและข้อมูลของ Golden Freddy ผมจะทำต่อเมื่อผมถึง 1,150 ซับก็ช่วยกดติดตามหน่อยนะครับนะ โอเคชิบชิบตาม เล่นให้หนูเลยครับคุณยาย ว้าย อู้อู้อู้ อู้เฮเฮ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิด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 ไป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 ชึบชึบชึบเฮ้เฮ้ โอเค เปิดเปิดเปิดเฮ้เฮ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคขึ้นไปข้างบนกัน จึบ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  ฮึบฮึบ โอเค อย่างนี้มีอะไร มีค้อน โอเค เอาชะแลงโยนไปตรงนี้ให้จะได้หยิบง่ายๆ แล้วก็เอาค้อนไปค่อยทุบไห โอเคไป ชึบมา มามามาฉันไม่กลัวแกหรอกแกมันแค่ไอ้คนแก่กระจอกเอ้ยอย่าไปว่ามัน ฮึบ ฮึบ มายังมายังอุ้ย โหผมจะเอาตัวรอดจากมันอย่างเงี้ยอุ้ยมันวิ่งมาโอ้โห ฮึบไป โอเคอ้าว โอ้เนี่ยพอมันเราปิดประตูมันก็จะปิดประตูให้ด้วย เออ ชิบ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 มาทุบทุบทุบตรงนี้ก่อนทุบตรงนี้ ชิบโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยจุกจุกเตรียมตัวจุกเตรียมตัวจุก เฮ้ยมันหลบไม่ได้อ่ะ โอเคเอ้ยแต่ว่าของไม่หายนะครับโอเคมี7 คืนกลัวอะไร โอเค จิบ มีตั้ง7 คืนนะท่านผู้ชม ชิบ มายัง ชิบ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยเสียเวลาไหมครับคุณยาย คุณยายครับมันเสียเวลามากเลยนะครับ คุณเอาเวลาไป นั่งวีลแชร์ดีกว่านะครับวิ่งเงี้ยโหแต่มันไม่น่าต้องนั่งวีลแชร์นะวิ่งได้ขนาดนี้นะ ชิบชิบชิบเออ เอาเวลาไปนั่งเลี้ยงหลานเออหลานมันหายนี่หว่า อึบอึบโอ้ยยิ่งไปซ้ำเติมมันอีก มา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  เฮ้ยชิบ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 ใครเห็น jump scare แล้วขนลุกเหมือนผมบ้างครับ เออ jump scare นี้เกมนี้มันขนลุกอะ ชิบชิบชิบเออ ชิบชิบชิบมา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  อือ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 มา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 สิมาสิ มาสิมาสิมาสิ มาสิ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  ชิบชิบจุกจุกเข้าไปในห้อง ใครเข้าไปในนี้ อือ ชิบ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 โอเคไปไป ฮึบ อืบโอเคเดี๋ยวเราก็ไปทุบไหในห้องตัวเอง ห้องที่เราโดนจับมาห้องนอน โอเคแต่ว่าจะเปิดประตูไว้นะครับไม่งั้นจุกยากครับ โอเคทุบ ปึ๊บโอเค มันน่าจะได้ยินแล้วมั้ง กุญแจอยู่ไหนกุญแจสีเหลือง อยู่ตรงที่เราทุบแล้วเราโดนจูบตรงนั้นแน่เลย ไม่อยากจูบกับคนแก่เลยอะอยากจูบกับสาวสวยอะ ชิบผมไม่แน่ใจว่ากุญแจโอเคอยู่นี่ ผมไม่แน่ใจว่ากุญแจมันสุ่มเกิดหรือว่ามันอยู่แต่ละ ปิดประตูทำไม ไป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 โอเคไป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 แล้วไปแล้ว ชิบโอเคตามมาสิถ้าเก่งนะก็ตามมาสิอย่าไปท้ามัน โอเคไปไปไปมาตรงนี้มาตรงนี้ โอเคตรงนี้กุญแจสีเหลือง ชิบมา จุบ เปิด โอเค ถ้าเกิดเข้าไปห้องนั้นจะจูกยากนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไป โอเคโอเคเจอหนึ่งชิ้นส่วนหนึ่งแล้ว ชิบมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ยังไม่มานะ อย่ามานะโอเค ชิบ แปลว่าเราเข้าตรงนี้ก่อนเพราะว่า ตราบใดที่มันยังไม่มานะครับ จึ๊บ โอเค ตอนนี้จะมีชิ้นส่วนหนึ่งอยู่ใต้หนังสือ ให้เดานะ โอเคแต่ว่าในไหไม่รู้จะมีอะไรไม่กล้าทุบอะ ผมไม่กล้าทุบอะท่านผู้ชม มาเสี่ยง ไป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 เถาไปไปเถาไปไป เถาไปไป มันมายัง ว้ายเถาไปไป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  ฮึบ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  ไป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 เถาไปไปเถาไปไปเถาไปไปเกี่ยวอะไร ฮึบโอเค ชิบ กุญแจเสีย สีเงินอยู่ไหน ชิบ โอเคถ้าเกิดไปข้างบนนั้นจูยากเลยต้องหากุญแจเสียเงินก่อนเอ้ยเสียเงินสิไม่ใช่เสียเงิน ไม่มีกุญแจตรงนี้โอเค เก็บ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 สิ มันได้ยินแล้วแน่เลย มันมาแล้วนี่ไง หนีก่อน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 จังหวะนี้หนี หนีเดียว เดี๋ยวผมว่าเรามาตรงห้องใหญ่ตรงนี้กันนะ ชิบชิบมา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  มามามา มาสิ ชิบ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 มามันมาแล้วมันมาแล้วเต็มตัวจูเต็มตัวจู ไปไปไป ฮึบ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 สวยไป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  จังหวะนี้เรารีบไปจังหวะนี้เรารีบไป ชิบโอเคมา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  จุ๊บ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 ผมว่าเหลือแค่ห้องนั้นแล้วแหละห้องที่มันจูยากๆอ่ะ เชื่อถึงจะมีกุญแจเงินเสียเงินนะ โหแต่ว่าถ้าเกิดมันมานี่ผมว่าน่าจะไม่รอดแล้วนะ โอเคแต่เราต้องยอมเสี่ยงนะครับเพื่อเราที่จะได้ผ่านมีตั้ง7คืนเราเกิดได้ตั้งหลายรอบจริงไหม เฮ้ย ภาพตกสวยแล้ว ปึ๊บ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  ตอนนี้ไม่มีอะไรนะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ชิบ มันมาไหม โอเคมันไม่มามันไม่มา ชมันไม่มามันไม่มา ชิบโอเค โอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ <coughs> โอ้ไปกินยาแก้ไอก่อนไหมก่อนที่จะมาอะไรโอ้โหวิ่งเรายิ่งมันวิ่งแล้วมันเหนื่อยได้ไงไปกินยาก่อนไหมครับคุณยายผมเป็นห่วงนะครับ มาเสพ ต้นพืชตรงนี้มาพืชหรือเห็ดหรืออะไรก็ไม่รู้ สักอย่างอะ มาหรือมันเสพอันนี้หรือเปล่ามันเลยแบบ มันถึงไอเป็นโรคอะไรไม่รู้โรคผมเป็นโรคไอนะครับผมเป็นโรคไอนะครับ ไอ ผมถ้าเกิดใคร ติดตามโซเชียลนะครับว่าก่อนก็จะรู้ว่าผมเป็นโรคไอมาจากช่องไหนครับเป็นช่องที่เขาด่าพี่แตงฟอยชิงนะครับ ผมขอไม่พูดชื่อช่องแล้วกันเพราะว่าหลายคนก็น่าจะรู้นะครับ โอเคหายทุกหมดแล้วเดี๋ยวทิ้งคอนไม่ได้เลยไม่น่าสำคัญแล้ว โอเค เดี๋ยวก็เอาชแวงมา เอาชแวงมา ไป ชิบจิบจิบจิบ โอเค อืบ อ๋อมันจะมาทางข้างล่างนะ ชิบ เสียงดังเสียงดัง อึบ โอเค อึบอึบ อึบ มันมาทางไหนไม่รู้ จึบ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 โอเค เดี๋ยวไว้ผมค่อยเล่น speedrun โหมดแต่ไล่เรียงตามโหมดเลยนะเริ่มจากโหมด easy เดี๋ยวค่อยเล่น speedrun ถ้าเกิดผมเล่นชำนาญนะโอเคตอนนี้ผมจำได้แล้วว่าชิ้นส่วนแต่ละอันอยู่ไหนเดี๋ยวรีบๆไปเก็บเลยนะ โอเค แต่มันเก็บได้ทีละอันมือไม่ต้องสองมือโอ้ อีกมือหนึ่งไว้ทำอะไรชักแล้วไง โอเค แบบ อีกมืออ่ะมือขวาถือของมือซ้ายวิ่งชักไป โอเค โอเคไปไปไป มันยังไม่มามันยังไม่มา จึ๊บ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  ชึบ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะอ๋อมันเป็นเสียงดนตรีมั้งเสียงจริงอุ้ย มันได้ยินเสียงแปะรูปด้วยเหรอ โอเค อันตรายอันตราย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่นี่ไง ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปไปไป ใครจะอยากอยู่กับคนแบบนี้ โอเคไปไปไป ซึ่งไอเกมนี้มันไม่ใช่ผีนะมันเป็นแบบเป็นคนเนี่ยเป็นแบบเป็นยายบ้าเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแม่เลี้ยง เกม Step Mother อ่ะ ผมว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ แต่แกนี่มันเป็นซอมบี้ นะครับ อันนี้มันป้าเพราะมันแบบยังไงมันหลานมันหายนะครับก็เลยจับเรามาแทนหลานเลยนะครับ โอเคซึ่งผมลองไปสืบมาแล้วว่าถ้าเกิดฉากที่เราแบบโดนจูบครบ5วันอ่ะมันจะเป็นอะไรซึ่งมันจะขึ้นว่าประมาณว่า game over นะครับคือไม่ได้มีฉากจบเหมือนแกนี่อะไรนะครับ โอเค แต่ให้เรามันก็ไม่ได้ฆ่าเราหรอกเพราะว่ามัน คิดว่าเป็นเราเป็นหลานมันก็ไม่น่าฆ่าเราหรอกมั้งนะ รู้สึกมัน กัดไข่ขาดอย่างเงี้ยเฮ้ยโอ้โห ชิบ จิบจิบจิบ โอเคไม่มาใช่ไหม มันมาใช่ไหม โอ้โหไม่มาก็มาแล้วมัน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 มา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 เมีย โอ้ยอย่าโซชิชอยเชียงชิงยุย โอเคโอเค มันตามมาไหมมันตามมาไหม โอ้ยเปลี่ยนท่านั่งก่อนโอเค เล่นเกมต้องเปลี่ยนท่านั่งทุกทีเลยเวลาตื่นเต้น โอเค มันมาไหมโอเคไม่มาจังหวะนี้เรารีบแปะภาพแล้วรีบไปเอาอีกอันหนึ่งมาแปะแล้วก็เอากุญแจ ก็หยิบกุญแจมาเปิดโอเคเราชนะอยู่แล้วแหละตอนนี้ชนะอยู่แล้ว ชิบชิบโอเค เกมพวกนี้พยายามอย่าซ่อนใต้เตียงนะ ถ้าไม่จำเป็น เราต้องซ่อนแบบอย่างระมัดระวังโอ้โห นี่ชิ้นส่วนอยู่ตรงนี้เองอะมันวิ่งไล่อย่างนี้เราจะเก็บไม่ทัน จะให้ห่างๆกัน จะให้เกมนี้มีอาวุธอะไรมากเลย ชิปโอเค เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมันคานหรืออะไรตรงนั้น อุ้ยหัวงอกจังเลย มันแก่ต้องหัวงอกสิ มันไม่ได้เป็นนิกะซะหน่อยที่จะหัวขาวเวลาแปลงร่าง เอ้ามันไม่เห็นเราเหรอ มันเห็นแล้ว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 มันไปแล้วมันเราอะไปแล้วแต่มันอะมาแล้วโอเคไปไป รู้สึกเวลาขึ้นขบวนมันจะไม่ตายเร็วๆอุ้ยมันติดอะไรไม่รู้ โอเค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  โหตรงนี้โอ้โหโล่งโจ้งเลย ชิปไป เดี๋ยวผมจะมีรายการหนึ่งเกี่ยวกับ ที่ใช้เกม horror เป็นการแบบ ทำรายการนั้นนะครับ ไม่เชิงรายการอ่ะเป็น ไม่บอกแล้วกัน เดี๋ยวเราดูเอง แต่ว่า EP แรกจะเป็น Horror Kiss นี่แหละ เดี๋ยวไว้รอดูได้เลยนะท่านผู้ชม โอเค ไม่เห็นตัวเราด้วย โอเค กุญแจแดง กุญแจแดง รีบไป รีบไป รีบไปเลย รีบไปเลย ด่วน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  ด่วนเลย ขโมยค้อนไปด้วย ไว้ป้องกันตัวเนี่ย เผื่อมันลักพาตัว เดี๋ยวจะได้เอาค้อนทุบหน้ามันเลย คนแก่ก็ไม่กลัวแล้วจังหวะนี้ เมื่อวานยิงแกนี่มา จะจึ๊บ จะจึ๊บ ปา โยนค้อนใส่อัดหน้าได้ไหม เป็นค้อนโยเนียเลย ปรับประสิทธิภาพเลย มันไม่เห็นจริงดิ ดีแล้ว ไปไป คราวนี้ไม่รอดมาแล้วนะ มันจะได้งงแล้วก็ตามหาเราอยู่งั้นแหละ ชิบ ทุบไป โอเค ออก ไปแล้ว เอาค้อนไปด้วย ขโมยค้อนไปด้วย แต่ถ้าเกิดคนต่อไปมาก็จะไม่มีค้อนในการทุบนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งมานะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไม่ใช่คอมเมนต์ชมนะครับ เหมือนกับคอมเมนต์ยังไงก็ได้อะที่ไม่ใช่คอมเมนต์ด่านะ โอเค คอมเมนต์มาเพราะผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมมีความสุขนะครับ บาย